นี่ละเกอนี่ละเกอหมกดอกบัวกนยอโพแต่น sure. ี่ก็ดอกโมปาฟิพุคนาตรามาติก็จันีตากระสอตะไคร้ก้ยเราก็ได้เลยแนวหน้าบามดาดิเล่เลยบากระโตเซเวดาปวโะโตเซวิแคทอกระดอเลยตึ๊ลอกวอกีตากระโตปพลาเซเซตะกัดเตมาเลยอตะตปซซสู้ ทีเกปดุตั้งยั่แกท่อเวออาดีแลเนี่ยปลามาเพตาดูท่อเวด้าเจตออศกตเลิกเมรเกกับเมากาพูชาเดจตาดูเนป่วาที่พกก่โพสิทภาพป่าละอเอที่กเอศิลป์แต่ลิกิเจ้าต่ปูเให้มาบูหลอกล่เจบาายสุโคอวอคีเติเฮเวบาฮีเวเทลตาลาโลสเสภา ဘဝမဟဲ့လေကျေတီဘိုင်စီလတာလပဘတ်ဆူဝဲလာတာမညာစီဖာပကတဲမကကေရစားဝိနေကတတစေကတတစေလပါပွာလာတမချေတာဘတလူနေအဝဟလူတူခွဲခွာသူပလာတော့တာအေဒော့လူအိုတော့တာစီခွာဘမဒဒေလေတီဘုကောဘွားမာချေတဲ့ဘောဘွန်ခွန်အညာလေနော်မေ สืมุด้วยเจโรบากคว้าประตูแต่นอนในสืมุด้วยเจเลตาปุยตาสุตากุเวตาโดนเตโดลอซาบัคว้าเลต้าเนี่ยโคสันิส์ลอกกวอคคีอะพอลาตการองแม่ทัพภาคสองเตวดาป้าพลาทัเวดาตาซิซีตาเซปลักอตาเซเปลียเกิดโคที่ดีอเลอรปวากที่เกะทิรุกอเสได้พากันนาเปิดอาเวซิซีอ่ะสื้อตูดอุรเลตาซีควาเก เอเวสิิโชมูไวด้เลยไม่เปิดูออกลัวจเจดเจตยาลบาขาเสตตาปอตาลสก็เวสิทธเด้แต่นี่ต้นี่เดป่าพลาระปิดาเสียาดอยดูดอเธอเบ้ามด้ดูลยที่พวกก็พบ้าให้มาเจอดีแล้วเนี่ยเอาไว้ได้สุโข้อสุดขด้วโซลกวาขีขีกาตระห์อัตากตปพลานี่รอกเลยกัน่ารกว่าตัวเ่เนาะแต่ต่อตากสอดตะไคปพลาระไว้เริ่มมาหามุ่นหนาคอ เนาะนากี่ยวก้อเกตเราเกี่ยเตัวงนเนาะแต่ว่าพี่ลาทอกขีซอห้มหาเนยเลนาะโนเวบีโทขีชี้แย่พตรีนักสีอินเอาไว้ได้เนี่รองแม่ทัพพักสองเนาะสุกคขีกันะรืองฮอกวบขีเร่อแคบุดีอตาดือก็เชนนีันเนเอาไว้โพสเราไว้ได้ป้าพลาวเลยเฟซบุ๊กลแมมมอตเอสโนดป้าพลาววดตาเลกปดโดเนตามาเจอสทภาเลิกสุดตาม่นยาว มาซาดีแลดอกสิเวดาดีตาอุตสาตาปัติบัตโดตาดูเนี่ยเกทอแวรคลสิดีเนะเลทิจก็เชอดอกปฏิบัตเวดาที่ประกอโพอธิ์ว่าอัตาเออาตาปับคู่รักศาตพะคดอกปวสุโพสธิ์ว่าโอกระตอาและเกเฮโลคุยอาดอกดูเนเวดูดาสิทธิ์าอเอา,วาเวด้านี้เม่เวดาตาเล็ปฏิเล passe se phap phlane lo dotale buathi boko pho himabu we titapha zu sulotame nya ne devada vasakhu do tul lo bet tul lo klu se ba ba satana ke phet ta lo ta thrutak khe lek che bo ta lo bet tu we we are lucky ne ta kota khe ke tho ba sa ta si kwa ne o tho ba w mi sa ya ne ni jime su ta kala o latame nya aso ne ย่รอมูดาเละกะฮีกัจคออาราอกวาสุโลตเมนยดอกกัจคอเกวสุโผลลบีบลอต่อเสพ้าอนนี้หรอสายดอกป้าพลาทอเลกอจเต้ปูลเลกับเล่อเ,อเสพ้าอเมนยาแค่ละเคชเนาะตาเตอที่ไนสืมืโดูระสืมุดูเลยตะเมนยาอีโดเนเว สมุดดูเขเลก็จ้เตปผูวิจารณเนาะสมุดดูเขเลก็จะาเตปผูปิดดเนคกลุสเซกจอดอเลเปิดดรอเอาไว้ในเมเซดาดีโซลกรูกรดอตัปวาทัราลอักปากกันเนปิดดเนออดีโซ่สอ่เนีเรอดออุดาตาเลปกบั้กูเอทเอาไว้โปรเจกต์นาะตามมาแลวประกมาเนกมาตาตาดูแหลกสู Now, ้บ้ามตาดูลประกบลูกบ้าตามตาดูแลควมย प्रोजेक्ट मा परको मले फुपसो मोडिया मोडिया नो कबा व लती लचे मडगा हिमुडा लोबा चे छिया क प्रेम दाले क सुटा छ ग त फेले ड आशा ने तासाले ने दोठी ने मेतम दाले आवे ने त क्रुता कीबा ते वडा पकबबा तो दो वडा मोडेल त खाइ ने ड प्रोजेक्ट ल अलो पवे त खाइ ने लखिनी अतोपु खिनी छु คีนี่วิมาปกระโดนนเจตะขาอีเลิกว่าทีใหลอกปราหลอตีหลอเชนนี่รออาคคในตาเกทนซาเคลเดีใจเนปมาทแต่ิีนอะตมีบ้าะตที่นบาเจลเซตยาล้วประตูให้หลอกปราบารล้สึมดวก็เอาไว้ในตาเสบยาเตอร์ที่ทีที่นตาบ้ากีกูตาขาอ่ะเลอโยระกับูชายนี่เอาไว้ด้านในเลทอเลทอเวคลเดีดอกเกโอเวเคลเดีเนาะอาคสาน ตาสุตก็เวตนนนดตาลัลลู45ดอกครูศีเนี่ยตะขี้บ้าอะโกษะเนี่ยอเวดะปบัคครูเวดะต้ามาเสิร์กวะละเอบาเวดะสึมดุ45หนอเปมิบัคกูเอดอกดอกลิเคดอกเกาะอุไข่เนี่ยอเนนน่ะเนกบัสุดอกตาเฉดอกเซลาติเลคุลาเนี่ยอ่ะนกก็คอเนี่ยเลเวดะเลอูเวดะเลที่ก็ตับเลผมอ๋อนกก็จาเนี่ย แม่เมลออภันะแนเพื่อไทยเกปรโดไม่แอดดอเฮหรอเวตะคิดต่ออีกุยโชเจเนตั้งสุขีนอสากุยเท่ากับโปรเจกต์เลอาไว้ได้ไม่มาจะนี่เต้ต้มาไวว่าเชตอนนี่อันมาวันที่อ่ะปดเเจบาเด้อที่พวกกอภูบาเฮไปเนี้ยที่พกกอภูบเฮ่เมลเอสุขเนาะสุขคเราอดดอเต้ไปดีนี้บ้าซชาปดตู้ลเจบาเปิดตู้โลบังเกอร์ดตู้อลกตปดตู้โล بوا ချေဖိုလို့တာဦးနေစီကွာသာနော်သူတမညာလူပမ္မတည်းလေသာတဲလေလူဘဝဲပလကီခါချေကာသော့ယိုယိုဖိုလေတမဲလေစုယူယူနီဖောပါတဲ့ချပြတဲ့တထုမဲတဲ့တာအောလာခရေးစီဖားအခင်းကမေမာမာညာဒဲလအညောစီဖားဒဲတာတာအောပူးစီဖားပမ္မတည်းလေဘုကူဦးကေသောမေဦးဒပကဖအေအေစီစီနိတမဲတာအညောပါမဲခလီဒ ပတ်ကျုနေဩလက ्लो မိခွဲပူမမန်းနေလောအဝရနဲ့မေတာပဖလာတီတီတီဒီတီတီတီနေနော်ဂျိုလတမယ်ညာတော့ပလာ3กว่าညာတလုသိပ်5တော့ညဲတဲဘောတတလောလောလືခုเดတီဖိုနိုဖိုသိပ်5နော်အခေါ်တာနဲ့ကျဲတဲ့သတိပါတေဝဒ်နော်တော့ပခឹកလဲစထောဝဒါတာတော့တာကဲဒီတော့ဟခုဂောနော် 1ต่อ50,000เนาะเฮากูกอกกล้วยไว้ดบกือนี่เกปตาลอตักเล15ดบปสุท้อเก16ก็ปสุสคาลาทอกเลเลท้อตะตือบา15ตาออตาออนเดติโพโนโพสื่อ15ตะลือบัดทีลือบัดโนบาเนาะเตเบดานเนาะอะโกตะเนปกบฮะเกลอเฮยตาออบลบลบะขาญาสระรีตะเลลุยนะรีตะนีเนตะบลเนาะเนาะเอาไว้ดาเนแม่ตะโคตะปะปลา นอละโอโลตานะเนี่ยปาพราตเกปัมเลปากะ ठी เกกอตนโนโอโลปโดดุกปาอเวราเอโดปากะมะเลปัตเตยะเลกองคับเลสึมุโดดอบกานุปากาเสร็จวะละอคุอบลุตะเวเสร็จวะละกอตจ่อเต็บอารุมาอคุตานะอเวราเนี่ยเมตตาอตักกโตละอพลาโรเวเลสึมุโดสื่อฮอกกบอกโคคีสึโคดโสคีกาตะกาเนี่ยปะเวปะจิกบกผัวซาเลดบเวเสร็จ ลบกว่าที่พวกก็พกกว่าแกนักการเมืองปะแกที่แกก่อตมือหรือว่าเอาไว้ซอโอคูแกลูสึกเนาะเปิดเตตต้าดื้อเอาไว้เริ่มมันแคบเดียเมดัสึดอกที่พวกก็พกตชออถ้วยเปดด้วยรมชานน่จมีว่ะไม่กว่าเราเปดด้วน่ะบลูมาตะอ่ะแปดดอกเตยจันเมอนก็วนกตัานดื้อแกรักไหนึ่งก็บ้ากลือเพรเช่นที่นี่ปเจจัยชวม่ยดอกจากตาอคูลามันกันนิ่ลอวอนาอบช่าเว้ย เนาะลุยที่จะที่ไหนาาปาพลาตอเวนเพลบรปชลสคาลาเนกลเดเดลเตูบาเนาะตะกตะแคปกัสซีกว่าปวดอเอกชนซอแพรนี่ดอกกว่าตัวพู้ดอกกว่าลาครจิโอซินาลาเอเทียก่อนนี้เอาแวค,คู่ในปากแกลเดได้ได้นเนาะคู่ในปากแกลเดีตัวเลิฟปล่นเลยเดือสือกับฮกลฮิอตออบกตททีออลลอทีสัวซินกา,ากัสซีได้ไมาดอเปตา ครับเข้าหาหลอดเศษผ้ากัญญ์ดอกประคัชขออารบสุรตามในงานเนี่ยกะเกตุรกีกับตาโตตาเขตเกตลกมาเตดอสอคาเศษผ้าดอกฟอร์เดชดอกปฏิบุกุปุณีมาตกดอมาเสประปวยดอตาสุเสานี่หรอเนาะเดี๋ยวทุยจะดูว่าจออีล่ะซอดดูมามาดาไปตาตะนี่มาตะลาหรอเว้าจอเนาะเนๆเลยว่าระตาบะเดลาทอกเตอร์ดุ ลูกเตะแล้บ้านเนาะไม่ได้โซดาเว่ีหลอดสาบเนี่ยเยี่ที่ที่เนาะตัดดื้อและเคาเซอรก็ต่อไ่ปั๊บสู้เอาเวเทคโนโลยีสู้เอาโดรนเทมาราติดผาล่าปตอทอได้ปต่อทอบ้าโปรเจกต์สิทธิ์ใบ้าและตัคลิปเนาะากตออาคนตนีตัลูกอเวอามีบาชาตินาเกเนาะ่อลออดตัสบาาสลอา จีโอกรากว่ามาเสือเนี่ยเนาะปที่แท้ตาเลยเป็นรูปบะปพอส์ูปพ้อสเซบาตันนอยเห็ว่าโดรนิเนาะเอาเวอตาหลอดตุนลอก้าวบ้านชานเกปบบ้าฮหกเกมาเกทอเกรีสเอาเวปเตอะลรเนาะรีโนเวกแล้วก็เกทอเวด้ประสูออกกับเซดอกปะกับเเว้ได้ดูดาสิว่าอัตตาอุสานี่เนาะเนาะสิเว้ดิดเนี่ คือแต่ว่ากาเสตผภาหนอกาลปกมอแลตาเดือปูเดบังเกอร์เสตผ้าเนี่ยปลกบอากตอุเกาะอูเนี่ยรออาโคสถานี่ปั่อฮให้มาเสวิด้เปล่อนเนี่ยรอดีต่อไปกับที่การจอมพลังเลชอลบังเกอร์เสตผ้าดอกคุกเกลตยท่านนอโชไคเนี่ยเลิกรัดยางเนี่ยหนอเกลมุลาจอกละทอดถุงเลิกกเยต้ารอละสืออามิโดเลยโยสือท่อเวเนเชลอนอัตเตอร์เสผ้านี่ การจรพลาราดาปั่วตีทอดเนเวกเลมูเอซิซิหลอหน่วยเนตักเขละเนเก่รอบเวซาคลีตุมะดอปะกะบักพิสเซกะเวตะกอตะเขเนตะนะรีดอตะนะรีอะตอปูเนหลออะกอตะเนดิซอลเปปะซึมุดอปะปะสุพะสิภาซึตะบักที่บ้านดอกบักกอบักเขตเกงิเนหลอเนาะเทวดาเนาะอะคอมมูนเนตะตุลุเวดาตะ ฮเลกว่าที่พวกกอูตบลอนยาอีเนาะประมาณวลาเกกตตอนี่หรอเนาะแต่เวลาเนาะประตเขีวว่าปเฮดประตูลุเวลาก็จเตอปะที่พวกกอสิาตาเฮเนาะดอปโดในบาตาสิทธาในปัจจุตือเลือซืลือตาเมญยาสิทธิอัตาลกทอบบกบลอดเดนี่หรอตืเลประตัดึกกตอร์เวดาะซื้อวีเวดาบาตาปะ อบัตตาปากกปากเลือประตูตาดุลีดอกประตูเวลอตาแค่ละแค่เสียอีบโอดอตาชูนอกเกวยน่อบโอดอตาตุลโลสิทาพว่ามาเสตาอามีโผล่โผล่ลาพลาเซเซเวดานนี่หรอเนออากาศขอที่ที่นี่ตาเลยซื้อให้มาบูรอให้มาเสซื้ลตาเมญยาสิทธพะนี่ เมเวดาสาระอแอทียกนกกนิหลอดอเยละหะอุสโกเวดาสึกกปุเดลาอุลตะเมญญาถโบเนาะดอยเตอะเวศีรือเปตมิเทละปะมามูลดาละปะเกดอสะเดเวดาพะคุกกะปี้บาตะมิเทตะมีบาอะโคตะเน่เนาะเมเวดาประกะกะ ปดดอทดดวดอทิพกพูสิพะอัสสะสมูดดปะมาตะโกตดอทิพกพูสิพะอะเวชอดคเวปัวป่วยๆตาละลอเนตลอตุเวด้านนอตมีบ่าเนาะตาละปะลอสิพะทิพกพูสิพะฮิบปะนี่ลอเปตสิเลปดดให้ปะบ่าไม่บ่าเฮปปะกลุจีติบะนะกะซัวเกกอูเนตะเมตาละอัญโญบ่าปดดูเนบ่าบ่าเนาะเนาะเตเวด้าตะเมตาทอนออดาปวยลอนเนาะ เออโอ้อาเออโอ้อาฮิสุลอ่โอ้อดาคูดาบูเลือบที่กอเลกจเตะกอนิี้ขเวเมตตาตุเสกเลดสุโคดสทีกาต่าเลออาอเมียเลตาเกตอสาเลสุอกหนไม่เม่เลืเตร์ต่างคนเนี้ยให้ะเลกลากันลินอไม่เมอเว้ตางเด้อันนี้เปัคุชีเดาเวกเกีกบให้กยผาตา เอาเวเมตาเสสพลาปลาไปที่บ้าอยู่ก็เจ้าเตะอับที่พุกออตมาจอตาดูเลิกการเขยไปที่บ้าอาจระเนาะแล้วยเครมเมกที่พกออัตมาจอในตะพลาบเนาะเลือยอิสรีนาเกตัพลาบะเอาเวลาเมทิคอละลรท้ออรท้อลีเมเมกก็เจ้าเตะตาดูเกท้อในที่พุกอโผให้หลอดจีที่ส่าพเนี่ยปรับควบคจีนเนี่ยนำมาเตลเลอรละบตาเลอดลูกกรอเตอร์เนี่ยไว လောဘံဒိုလေပရေကမိဒဘာချတနာကေခမှုဒိုတဖချေပါဟီလတာလာလုခေဖာနော်အဲ့ဒေါ်ပပထာကွယ်စစ်စေးတီတော်ပါကေတီရူကောဆေဖေဖာပဒိုအပွာကေတပါပွာလေအဲ့ဒေါ်ဟီဆိုဟိကမဇိဖာကနာပေါ်အဝဲစစ်စေးအဝဲဒါမေဟူတော်ဘဲဒါနေကကယ်တုကတကေတီဘူကောပိုနေလောပွာတဒူဤပမ္မလဲတီဘူကောပိုအိုလဆုတကပါပွယ်ပွယ်လီနေလောပိုချိုကလေလေထားလေထားပွယ်ဒါတာယူရောပါကေတာဘ